สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของเฮาเนาะครับเนาะ พ้อกันกับบ่าวตะวันคือเก่าครับ กับช่องสมุนไพรใกล้ตัวครับ มื้อนี้บ่าวตะวันก็มาย่างเลาะเล่นสวนสาธารณะเนาะครับเนาะ ว่าสิออกมาออกกำลังกาย แต่ว่าตาก็เหลือบไปเห็นสมุนไพรตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มันใกล้ตัวเฮาอีกแล้วครับ แต่ว่าสรรพคุณของมันนี่แบบหลายครับ สิเป็นสมุนไพรตัวใดครับ ตามไปเบิ่งกันได้ครับผม ตามมาเบิ่งเลยครับ สมุนไพรตัวนี้ครับ มันอยู่หม่องนี้นี่เองครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเฮาเห็นบ่ อันนี้หรือเขาเอิ้นว่าผักอีเลิศเนาะครับเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าผักอีเลิศ หรือว่าชะพลูคนไทยเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นพืชหรือว่าสมุนไพรที่เฮามองข้าม มองข้ามจั่งใด คิดว่ามันเป็นแค่วัชพืชครับ บ่มีประโยชน์อิหยังนะครับ แต่ที่จริงแล้วครับ ประโยชน์ของมันนี่หลายอยู่ครับ อันดับแรกเลยชะพลูนี่ครับ ช่วยให้เลือดลมนี่ไหลเวียนดีครับ ไหลเวียนได้ดีเลยครับ ช่วยบำรุงเลือดครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับเนาะ ใบชะพลูนี่ การใช้ก็ใช้ง่ายนำครับ เอาไปเป็นเครื่องเคียงนะครับ เอาไปแกงใส่หอยนะครับเนาะ หรือว่าเอาไปต้มกินเคี่ยวครับ ให้มันเหลือ 1 ใน 3 ส่วนของน้ำมันครับ ใส่ประมาณกำหนึ่งครับ โตของใบชะพลูนี่ ว่าสิมาออกกำลังกายก็มาเห็นครับ ก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของเฮา เพราะว่าผมว่าบ้านใดก็คงต้องมีแหละ หาง่ายอยู่แล้วล่ะ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นสมุนไพรในโตของมันคือกันครับ ก็เอาไปลองเบิ่งครับ ใบชะพลูนี่กินกับยำแหนมนี่ โอ้ แฮงคักครับ แซ่บหลายนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลาย เพราะว่าตั้งใจว่าสิมาออกกำลังกาย ก็เลยมาพ้อซื่อๆ ก็เลยเอามาฝากกันนะครับเนาะ ฝากติดตามช่องให้เด้อครับเด้อ สมุนไพรใกล้โตรักษาโรคกับบ่าวตะวันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวตะวันสิเอาหยังมาลงก็รอเบิ่งรอชมกัน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ